โอเค มา เจอกับสาวน้อยการ์เดเนอร์ มีของดีอยู่นี่เอง เฮ้ยให้ไหนพับไม้วะ มีโล่ฮะ มีโล่ คนเรามีโล่ทุกคน ทวงเวลาฆาตกร30 วิเลยเหรอ ไอสัตว์เจอเกลียด เจอพายน้ำเฉย พายน้ำได้หรอวะ เอาแค่พายน้ำไม่ได้แหละ พายน้ำเลิกไล่แหละ อะไรอ่ะ นักกีฬา นักกรมอุตุวิทยา อ๋อ ไอ้ผึ้ง คนเลี้ยงผึ้ง ปั่นก่อน อ้าว อ๋อ นึกย้อนหลัง 6 วิ ไม่นึกถึงสำเร็จ อ่าฮะ ชึบ ใช่ไหม หรือยังไง อ๋อ โอเค โอเค ไม่ต้องยึด ไม่ต้องนึก รู้แล้ว เล่นไงตัวนี้ ชิวๆ แต่คิวเลอร์หายไปไหนวะ Where you go? Where did you go, killer? หืม โอ้โห นักคดี ไง ลองพังดิ พังก็จะรวดฮะ พังไป มันจะกลับมาใหม่หรือเปล่า โอเค ทุกคน มันจะกลับมาใหม่ไหมวะ โอ้ยชิต มากรมอุตุ โอ้ โอเค ปั่นไปก่อน กรมอุตุกลัวจะล้ม นานเจี๊ยเชี่ย มา ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วนะ ฮีโร่ never die ไป ไอสัตว์กูปั่น2เครื่องเนี่ย เฮ้ยหมอ ใจเย็นดิหมอ ปั่น2เครื่องเลยนะหมอ โอ้ย เกส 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 เดี๋ยวไปช่วยเอง สาวน้อยนึกถึงความทรงจำไป โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห ดันพอดีซะด้วย พับผ่า ไอ้ห่าดันพอดีซะด้วยเมื่อกี้ โอ้โหอุตส่าห์ลองเชิงกันมานาน ฮะโอ้โหช็อกสุดขีดด้วย เชี่ยอะไรวะเนี่ย จากจะชนะจะเป็นแพ้แล้ว ใจเย็นใจเย็นดิ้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 น ได้ไหมได้ไหมสวย สวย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  มาไป ถอยเลยถอยเลยจังหวะนี้ ไอสัตว์ จากส้นตีนเป็นส้นเหี้ยแล้วตอนนี้ มาลูกรถช่วยหนูด้วย เราต้องอยู่ด้วยกันแหละมาเพื่อนมา เพื่อนจะพาไปไหน มึงรัดเอาก็ได้นี่ โอเค ปั่นเลยลูกอย่างน้อยก็รอดคนหนึ่งก็พอ ขอรอดคนเดียวก็พอใจแล้ว จังหวะนี้รอดคนเดียวกูพอใจแล้วตอนนี้ มาดูกันว่ากูกับมึงใครจะรอด ขายเลยจังหวะนี้ขายพี่ขาย พี่ขายเลยน้อง พี่ขาย ไป2 วิ เจนก่อน โอเคโอเค ไปเพื่อนไป ไปน้อง ไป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  มาดีน้อง เอาสิ เอาดิ เอาดิ ไปพุ่ง อะไรน้อง ไปน้องพุ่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 ง ไป เอาดิ กูทวงยับยับอะจังหวะนี้ ก็มาดิได้ทั้งวันน่ะ ได้ทั้งวันน่ะ ได้ทั้งวันน่ะน้อง <laughs> เรียบร้อยชิบหายละอุ้ย นั่นน่ะทนายกูไปยัง สวยเพื่อน โอ้ยกูได้แค่นี้ละโอ้โหอุ้ยเกือบ3 นาทีมา โอ้จบแล้ว โชคดีเพื่อน โอ้ นี่แหละน้อง เอาแย่ทำไมกูจมดิน Goodbye เฮ้ย ใช้ได้นะตัวนี้ เหลียวมาเร็ว ทำไมยัง19อยู่พอ20แล้วสวย ดันต่อหลบหนีไม่ได้นะเป็นควยเลยนะ12,000นะน้ำ